สบายดีทุกท่านเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านชมเมืองเนาะ คือว่านครปากเซในยามค่ำคืนนั่นเอง ตามถนนหนทางต่างๆ ตอนนี้เราเริ่มถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านได้เห็นเริ่มจากหลักแปดเนาะ หลักแปดเหนือ นครปากเซ อ่า นี่คือเส้นทางนครปากเซ เหยียบมาปุ๊บเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสี่เลนใหญ่เลยเนาะ เส้นทางสี่เลนใหญ่ ตอนนี้เวลาแปดโมงกับเจ็ดนาที แปดโมงแลงเนาะ นี่เราจะพาทุกท่านไปทางคอนกรีตทั้งหมดเลยนครปากเซเฮา ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้เบิ่งไป มีไฟฟ้า มีไฟฟ้าตามถนนหนทางเนาะ ท่านนี่เปิด เปิดไฟฟ้าให้อยู่ <laughs> แต่ว่าให้เราได้เห็น แถวนี้เนาะจะเป็นเบื้องขวามือนี่จะเป็นคิวรถสายเหนือ เบื้องขวามือเป็นคิวรถสายเหนือก็คือเป็นคิวรถเมื่อเวียงจันทน์พุ่นแหละ เราสามารถที่จะมาขึ้นตรงนี้ได้ เคิ้นว่าคิวรถหลักแปดเหนือเนาะ นครปากเซจะมีหลักแปด สองหลักแปดนะ มีแปดเหนือแปดใต้ สองหลักแปดนี่จะมีคิวรถทั้งหมดเลย มันจะมีคิวรถนี่เบื้องขวามือจะเป็นคิวรถแปดเหนือเนาะ แต่ว่าแปดใต้ก็พูดไปเส้นทางไปเมืองโขงพุ่น อันนั้นแม่นหลักแปดใต้จะเป็นคิวรถไปอัตตปือ ไปสาละวันจั่งซี้นะ แล้วก็ไปเมืองโขงไปต่างๆลงพุ่นแหละ ฮอดเขมรพุ่นแหละ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขตนี้เขาจะเอิ้นว่าบ้าน บ้านโพนงาม เออ บ้านโพนงาม เมืองปากเซนั่นเองเนาะ หรือว่านครปากเซ บ้านโพนงาม ท่านี้ถือว่าเป็นเขตเทศบาลเมืองแล้วเนาะ แต่จะพาทุกท่านเข้าไปในเมืองแหละ แต่ แต่ แต่จะบ่ได้ไปเจาะลึก เอ่อ ห้างบ่หยังบ่จั่งซี้ บ่ได้ไปเจาะลึก บ่ได้เจาะลึกตลาดนะ ให้เบิ่งตามถนนก่อน ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศยามค่ำคืน นี่ทางหน้านี่อยู่ซ้ายมือจะเป็นปอ ตอ ทอเนาะ ปั๊มปอ ตอ ทอเป็นแฟรนไชส์มาจากต่างประเทศนั่นแหละ ก็คือ อ่า จะมีกาแฟอเมซอนต่างๆเนาะ เขาปิดแล้วบ่ตอนนี้แปดโมง ปกติเขาปิด เขาปิดไว้อยู่เดะเนาะ บ้านเราน่ะ ปิดแล้วบ่ ปอ ตอ ทอ จักหน่อยก็เปิดจิฟฟี่เหมือนเซเว่น เอ้า บ่ทันปิด พนักงานกำลังทำความสะอาดกันเนาะ ต่อไปเราก็สิไปบ้านโพนสิงไค บ้านโพนสิงไคก็คือ อันนี้จะเป็นเขตของสนามบิน สนามบินนครปากเซนี่แหละ สนามบินนครปากเซ ในเขตนี้จะเป็นเขตโพนสิงไคหมดเลยนี่ บ้านโพนสิงไคเนาะ คันกลางเว็นก็สิเห็นชัดเจนไปกว่านี้อยู่ แต่นี่มันตอนค่ำคืน เปลี่ยนบรรยากาศให้เห็นนี่แหละเนาะ กลางเว็นก็ให้เห็น กลางคืนก็ให้เห็น แต่ว่าวิดีโอนี้จะเน้นให้เบิ่งกลางคืนก็แล้วกัน แจ้งดีเนาะ วิดีโอก็แจ้งแจ้ง ให้ท่านเห็นบรรยากาศยามค่ำคืน บ้านโพนสิงไค นครปากเซนั่นเอง ก็เป็นเขตชุมชน แถวนี้ก็เป็นชุมชน ร้านค้าต่างๆก็หลายอยู่ ในแคมป์ถนนก็เต็ม ทางขวามือนี่นะ ฝั่งขวามือจะเป็นเขตของสนามบินนะบัดทีนี้ อ๋อ ขวามือจะเป็นเขตสนามบิน สนามบินนครปากเซนี่แหละ ทางขวามือแม่นเบิดเด้อนี่ เส้นของสนามบินทั้งหมดเลย ห้างร้านต่างๆ ร้านน้อยหยังต่างๆ เขายังขายบอกขายเบียร์หยังเต็มอยู่ อยู่แคมทางแหละ หลังโควิดเนาะ หลังโควิดนิดนึงเขาก็เริ่มละ บ้านพักบ้านหยังก็เริ่มมืนตาอ้าปากขึ้นมาได้แล้วเนาะ ช่วงโควิดนี่หาหยังก็บ่มี เอ้อ ร้านค้าร้านหยังก็เริ่มเปิดแล้ว เขตสนามบินก็กว้างอะเนาะ มาจากหางพู้นบ่ทันฮอด ความกว้างของสนามบินนี่กว้างแรงอีหลี อืม จักหน่อยก็ฮอดทางเข้าสนามบินแล้ว อยู่ขวามือนี่จะเป็นทางเข้าสนามบินนะ เป็นตึกสนามบินอยู่ขวามือนี่ ตึกสนามบินนครปากเซ มาฮอดในเมืองก็มีป้ายไฟ เริ่มประดับป้ายไฟอย่างสวยงามแล้วเนาะ เข้าสู่ในเมืองเด้อบัดนี้ ข้าพเจ้าจะพาท่านเข้าไปเบิ่งทางท่าหินเนาะ ตัวนี้จะเป็นทาง ทางวงเวียน อันนี้วงเวียนนะ คัน คันเรา คันเราเลี้ยวซ้ายไปนำเขานี่ทางวงเวียนนี่ ตัวนี้ก็เข้าเมืองในนครปากเซเหมือนกัน แต่ว่ามันสิเป็นทางเลี่ยงเมืองไปทางพู้นอีกเนาะ แต่นี่เราสิไปตรงเลย เข้าไปทางใหญ่เลย เข้าไปทางท่าหินนี้ เลียบในฝั่งขวามือนี่ยังเป็นสนามบินอยู่ บ่ทันวิดเขตสนามบินอยู่เดะ ถือว่าไกลเติบเด้อสนามบินเป็นกิโล อืม เนาะ แถวนี่ก็คือแถว แถวท่าหินนี่ก็จะเป็นบ่อนที่เขาขายพวกหมี่พวกหยังน่ะ หมี่เป็ดหมี่หยังจั่งซี้นะ ผู้ใดอยากมากินหมี่เป็ดหยังต่างต่างก็มากินอยู่ท่าหินนี่แหละเนาะ เป็นบ่อนที่เลื่องชื่อลือนามก็ว่าแม่น เพราะข้าพเจ้ามากินตลอดแถวนี้ แต่ก่อนน่ะว่าช่วงเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาปานใดเนาะ จะมีตลาดเดะ จะมีตลาดให้ กลางวันจะคนจะเต็ม คนจะเต็มแต่ตลาดนี่แหละ ท่าหินนี่ แต่ก่อนจะมีขัวดำ ขัวดำเดะ ข้ามมันจะมีขัวดำ แต่ก่อนคือเป็นขัวเหล็ก ขัวสมัยฝรั่งพู้นนะ แต่เดี๋ยวนี้เขารื้อไปแล้วล่ะ เนาะ เดี๋ยวนี้เป็นมี เป็นขัวปูนเดี๋ยวนี้น่ะ เป็นขัวใหญ่เลย ทางก็ใหญ่สี่เลนเลย พัฒนาไปขัวปูนหมดแล้วเนาะ เขากำลังสิก่อสร้าง อ่า แคม แคมน้ำของเนาะ ให้งาม ให้เป็นสวนสาธารณะ ให้คนมาเล่น มาย่างเล่น มาออกกำลังกายต่างต่าง บ่เกินสี่ห้าปีข้างหน้าดอก โฉมหน้านครปากเซก็สิเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งเนาะ เป็นเมืองที่เจริญเมืองหนึ่งเลยทีเดียวใน สปป.ลาว อันนี้คือท่าหินที่บอกให้ฟังนะ ฝั่งขวามือต่างต่างจะเป็นร้าน ร้านหมี่เป็ดต่างต่าง ปกตินี่เขตนี้นี่ฝรั่งก็มาหลายเดะ ฝรั่งก็มาหลาย เขามาย่างต่างต่างออกกำลังกายต่างต่าง แต่ว่าช่วงโควิดนี่เขาเลย เขาเลยบ่ได้มากัน ปิดเนาะ เป็นเขตชุมชนก็ว่าแม่น อืม จักหน่อยเราก็สิเข้าขัวแล้ว ขึ้นขัวแล้ว ขึ้นขัวไปปึ๊บก็สิเป็นแบบ คล้ายๆกับว่าเขต เซ็นเตอร์พอยต์ของนครปากเซแล้วแหละขึ้นไปนี่ เขตวัดหลวงเห็นบ่วัดหลวงวัดหยังต่างๆเนาะมีมีห้างสรรพสินค้า มีห้างโอโอด็อปศูนย์การค้า สมัยแต่กี้มีท่าบักสมัยแต่กี้เนาะ เส้นทางต่างๆนี่คืออยู่นี่เบิดเลย แต่เราก็สิบ่ได้พาไปทางวัด วัดท่าหลวงเนาะ วัดหลวงเนาะ เราสิพาท่านไปทางเส้นทางใหญ่เลย บ่อนที่เป็นบ่อนชุมชนของต่างประเทศ ฝรั่งเวลาเขาเข้ามาไปปั๊บเนี่ยเขาก็สิอยู่เขตนี้โรงแรมฝรั่งเขามาเช่ากันอยู่ก็หลาย อันนี้กำลังสิขึ้นขัวขัวใหม่เป็นเป็นเป็นขัวท่าหิน ข้ามไปเข้าสู่ในเมือง อืม ตามนี้เลย นี่ข้ามขัวแล้ว นี่ขึ้นไปขัว เอ้ยนี่เลยกลางคืน ขัวแม่น้ำโขงเด้อท่านเอ้ยแม่น้ำเซโดนเด้อแม่น้ำเซเขาว่าปากเซก็นี่แหละ ปากแม่น้ำเซตัวนี้ไปอืมนครปากเซยามค่ำคืน เป็นเขตถนนเลยทีเดียว อนาคตไปนี่แถวนี้คือสิตึกบักใหญ่ๆๆๆๆเนาะเหมือนต่างประเทศอยู่เขตนี้มันเป็นแบบจุดรับจุดส่งเลยนะเออก็ถือว่าสะอาดอยู่เดะเขตนี้ ถนนหนทางสะอาดงามตาดีอันนี้ปกตินี่เนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็สิมีแต่ฝรั่งเลยแต่ก่อน อันนี้คือเป็นเขตชุมชนของฝรั่งเลยแหละ คันบ่มีโควิดนี่ก็ฝรั่งก็ย่างเต็มเลยแหละแถวนี้ มีร้านอาหารต่างประเทศต่างๆ อันนี้เขาก็ปิดไปหลาย เพราะว่าต่างประเทศบ่มีมาเนาะมีแต่คนลาวนำกัน โรงแรมต่างๆก็เงียบเหงา ซบเซาเนาะมีแต่นักธุรกิจภายในประเทศ เป็นคนอยู่กันเองว่าซั่นซะ เขตนี้จะเป็นเขตห้องลาห้องการ ธนาคารต่างๆเนาะมันเขตนี้หมดเลย อย่างร้านอาหารอยู่ทางหน้านี่นะ ฝั่งซ้ายมือต่างๆนี่ปกติสิมีแต่ฝรั่งเต็มเลยนี่อินดอกอินเดีย โอ้หลายนะมีแต่ต่างประเทศ เขตนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้บ่บ่มีฝรั่งนั่งเลย เขาก็ตกแต่งร้านท่าได้เดี๋ยวเปิด เปิดประเทศปึ๊บต่างประเทศก็มาเที่ยวลาวปั๊บสิมาเนาะเขามาหาอาหารการกินอยู่นี่แหละ ເນາະ ຂຶ້ນໄປກໍຊິພໍຂຶ້ນມານີ້ເນາະ ຮ້ານອາຫານ ພວກຮ້ານໄອສະຄຣີມ ຮ້ານກະແລັມຕ່າງໆຢູ່ນີ້ເນາະ ອ່າ ໃຜຢາກມາກິນກະແລັມກໍຝັ່ງຊ້າຍມືນີ້ເດີ້ ເລີຍຂຶ້นมานี่ สองຮ້ານພຸ້ນນະ ເອີ ເລີຍໄປນີ້ກໍຊິເປັນເຂດຂອງໂຮງແຮມໃຫຍ່ເລີຍ ໂຮງແຮມຈຳປາພາເລດເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍຊິຮູ້ຊື່ສຽງຂອງໂຮງແຮມນີ້ ເປັນໂຮງແຮມເກົ່າແກ່ເນາະ ຝັ່ງຊ້າຍມື ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຫັນຫຼືບໍ່ກ້ອງກໍດີ ມືດໆນີ້ແຫຼະຢູ່ນີ້ ຝັ່ງຊ້າຍມື ເອີ ນີ້ເດ້ໂຮງແຮມບັກໃຫຍ່ໆຢູ່ນີ້ ເອີ ດຽວມີໂອກາດຊິມາຖ່າຍໃຫ້ທ່ານເບິ່ງຕອນກາງເວັນກັນ ຕອນກາງເວັນກັນຈະມາຖ່າຍໃຫ້ທ່ານເຫັນ ເປັນແບບ ເປັນພະລາຊະວັງເກົ່ານະ ຄັນຊິວ່າແລ້ວເນາະ ເປັນພະລາຊະວັງເກົ່າ ອັນນີ້ຈະເປັນວົງວຽນ ວົງວຽນນີ້ສັນຍະລັກດ້ວຍວັດພູຈຳປາສັກເນາະຢູ່ນີ້ ເອີ ລ້ຽວໄປຊ້າຍຂວາເປັນໃນເມືອງຕ່າງໆ ແລ້ວເຂົ້າມາເຮົາກໍໄປຊື້ ໄປຕາມຖະໜົນໃຫຍ່ເລີຍເຮົາ ເຂົ້າສູ່ໃນເມືອງຫຼັກເລີຍເນາະ ຈະເປັນ ເອີ ໃນເມືອງຫຼັກເລີຍ ໂຮງແຮມຕ່າງໆຢູ່ນີ້ ສະໜາມແດງ ສະໜາມແດງກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ຂວາມືນີ້ ເລີຍໄຟແດງຕົວນີ້ໄປ ກໍຊິມີສະໜາມແດງປາກເຊເນາະ ເປັນສະໜາມຫຼວງວ່າຊັ້ນຊະ ບ່ອນທີ່ລັດຖະບານເພິ່ນຈັດງານນັ້ນຈັດງານນີ້ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ຊິມີຂາຍນັ້ນຂາຍນີ້ເຕັມເລີຍ ມີຕະຫຼາດນີ້ພ້ອມ ເອີ ມີຕະຫຼາດໃນປາກເຊເຮົາກໍຈະເລີນເນາະ ຄັນຊິມາເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ກໍດີ ກາງຄ່ຳກາງຄືນ ຂະໜາດວ່ານີ້ໄດ໋ນີ້ ໄປນຳຖະໜົນໃຫຍ່ຊີ້ເດ້ນີ້ເດ້ ຍັງບໍ່ທັນພາໄປເບິ່ງແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະຈຸດຕ່າງໆເນາະ ອັນນີ້ທາງໜ້າຈະເປັນທະນາຄານອິນໂດໄຊນາ ທະນາຄານອິນໂດຈີນ ແລ້ວກໍຈະມີຕະຫຼາດເນາະ ຕະຫຼາດໃໝ່ ຕະຫຼາດດາວເຮືອງເນາະ ທາງໜ້າຕະຫຼາດດາວເຮືອງນີ້ຝັ່ງຂອບທາງກໍມີຮ້ານອາຫານ ຮ້ານຊີ້ນດາດຫຍັງເຕັມໝົດເລີຍນະທາງນີ້ເນາະ ຮ້ານຊີ້ນດາດເຕັມໝົດເລີຍ ນີ້ນະ ຕະຫຼາດດາວເຮືອງກໍຄົນກໍຊິຫຼາຍຫຼາຍໃນຕະຫຼາດເນາະ ບັດນີ້ມາຮອດນີ້ກໍຊິມີທາງ ທາງສາມແຍກຢູ່ຕົງນີ້ ທາງສາມແຍກຢູ່ຕົງນີ້ກໍຄື ແຍກຂວານີ້ກໍຄືຂ້າມຂົວປາກເຊເນາະ ແຍກຂວານີ້ຂ້າມຂົວປາກເຊ ນີ້ນະທາງຂວານີ້ຈະຈະໄປແຍກໄປສູ່ຂ້າມຂົວແມ່ນ້ຳຂອງປາກເຊເນາະ ໄປນີ້ນີ້ນະ ໄປເບື້ອງຂວາມືນີ້ຄືໄປດ່ານວັງເຕົ່າຊ່ອງເມັກໄປຕໍ່ເຂດພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຮົາກໍຊິຊື່ໄປເລີຍ ຊື່ໄປເລີຍກໍຊິມີຫ້າງສັບພະສິນຄ້າເນາະ ໄປ Friendship Mall ມີຕະຫຼາດໄນ เออ ปากเซเฮาก็เจริญนี่เนาะ ข้าพเจ้าก็บ่ได้มาเลาะกลางคืนแบบนี้โดนนะคือกัน อันนี้เลาะแต่ในถนนซื่อๆเด้อ บ่ได้เจาะลึกสถานที่ต่างๆ คันเจาะลึกสถานที่ต่างๆ ร้านบ่อนกินบ่อนดื่ม โอ้ หลายคัก นครปากเซเฮา คลิปนี้ก็คือให้ท่านเบิ่งบรรยากาศนครปากเซ อยู่ทางหน้าที่ท่านเห็นนี่เป็นธนาคารนะ เอซิลิดาเนาะ นี่นี่ตัวนี้นี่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 ธนาคารเอซิลิดา เลี้ยวขวาต่างๆนี่รถจักรก็เต็มๆหนึ่ง <laughs> แต่ว่าบ่ได้หมุนกล้องให้ท่านเบิ่งซื่อๆรถจักรเต็มรอไฟเขียวเหมือนกันอ่าไปเออเอาไปรถจักรเพิ่นไปรถจักรใหญ่เต็มส่ำเวียดนามเว้ยเฮ้ยอ่าอยู่ทางหน้าเนาะก็สิมีแบบว่าบ่อนหุ่งๆบ่อนหุ่งเต็มแล้วก็มีปั๊มน้ำมันปอตอทมีร้านจิฟฟี่ต่างๆพร้อมอีกหลากหลายเนาะธุรกิจข้างหน้าไปสามปีห้าปีนี่คือว่าโฉมหน้าใหม่แล้วนะบ้านเราเที่ยวแต่ลาวเองก็พอแรงละร้านขายของนี่ก็สะอาดหลากหลายเนาะประดับไฟอย่างงามเลยล่ะอย่างงามเลยว่าซั่นซะบ้านเราอือฮึนี่ฝั่งซ้ายมือนี่ที่เป็นตึกแบบแจ้งๆแจ้งๆนี่จะเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นตลาดหลักสองเป็นตลาดหลักสองเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีโรงหนังเป็น Friendship Mall โอ้หมอนี่เจิดลัดหน้าลัดหลังอยู่เว้ยนะตลาดในโอ้เขาเปิดตลาดในสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีฝั่งซ้ายมือเนาะอันนี้บ่ได้ให้ท่านเห็นเพราะว่าขับรถอยู่บ่ได้ดึงกล้องออกจากหน้ารถ <laughs> เออตลาดในเดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาถ่ายเฉพาะตลาดในให้ท่านเห็นนำติดตามโดดทุกท่าน PML สองศูนย์สองศูนย์ เนาะ PML สองศูนย์สองศูนย์ สอง YouTube เด้อ Work and Tour Together หมายความว่า PML สองศูนย์สองศูนย์ ย่อมาจากคำว่าเพชรเมืองลาวสองพันยี่สิบนั่นเองเนาะ Work and Tour Together คือทำงานและก็เที่ยวพบไปนำกันว่าซั่นซะคือว่าทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันนั่นเองเนาะติดตามไว้ฝากกด Subscribe ไว้กดกระดิ่งนำเพื่อจะแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆท่านจะเห็นสถานที่ที่บ่เคยเห็นแต่ว่าในอยู่ในช่องของเราจะให้ความรู้ทางธุรกิจไปนำทางความคิดไปนำซี้นะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ติดตามแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปพร้อมกันเนาะท่านก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆคืนว่ามีหยังแหน่ที่เราลงไปแล้วเนาะแล้วออกจากถนนใหญ่ตัดมาถนนนี้ขนาดถนนรองนะนี่นะเออขายของเต็มเลยแถมถนน ตอนนี้เราสิพาท่านไปทางมีอีกเส้นทางอีกเส้นหนึ่งของนครปากเซเนาะเส้นนี้เป็นเส้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้เป็นเส้นที่ว่าถ้าเราตัดไปมาเบิ่งเนาะเส้นตัดนี่ก็คือถ้าเราเลี้ยวขวาก็สิตัดไปทางขึ้นข้ามขัวแม่น้ำของ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางถนนใหญ่ทางนอกนี่ก็จะมีห้างร้านต่างๆเหมือนกันเนาะไปพู้นแหละไปโรงเรียนอ่า มจเนาะไปมหาวิทยาลัยจำปาสัก เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ใหญ่เลยทีเดียวนะเส้นนี้ถ้าไปคุกขวานี่คือข้ามขัวไปแต่เราก็สิเลี้ยวซ้ายเพราะว่าเราพักอยู่ที่นี่เนาะพักอยู่ที่นี่ก็เลยให้ทุกท่านเบิ่งเอ่อโรงแรมก็ใหญ่ๆฝั่งซ้ายมือนี่อ่าถ้าซื่อไปเลยก็จะไปเมืองโขงพู้นแหละไปเมืองโขงก็ได้ไปปากซองแดนหนาวก็ได้นะซื่อไปเลยไปกัมพูเชียก็ได้แล้วแต่ให้เราเข้ามาอันนี้จะเป็นโรงเรียนวิทยาลัยการเงินเนาะของแขวงจำปาสักเส้นเข้ามานี่แหละเขตนี้ก็ชุมชนหลายคนหลายอันนี้มันบริษัทมีไชขนส่งเนี่ยป้ายสีแดงๆเนี่ยเรามาส่งสินค้า บี โฟร์ มี อยู่นี่แหละให้กับตัวแทนจำหน่ายเราทั่วทีปทั่วแดนเลยเราส่งจากนี้หมดเลยจากทั่วประเทศลาวแหละเวลาสั่งสิอยู่ภาคเหนือภาคหยังก็ตามของลาวเราเราก็ส่งจากตรงนี้ขึ้นไปอ่าส่งไปปุ๊บแล้วบริษัทขนส่งเขาก็จัดส่งเองคันอยู่ไทยก็มันเคอรี่แหละแต่บ้านเราจะเป็นมีไชอยู่ลาวก็สิเป็นมีไชขนส่งแต่อยู่ประเทศไทยก็สิเป็นเคอรี่ซี้นะฝั่งซ้ายนี่แม่นวิทยาลัยการเงินภาคใต้แขวงจำปาสักเนาะเส้นนี้ก็เข้ามาด้วยพู้นแหละโอเคเนาะก็ประมาณนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศกัน.